ทำบางสิ่งในวันนี้ที่ตัวคุณในอนาคตจะขอบคุณคุณ หากคุณหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความสุขในวันนี้ มันจะถูกเก็บเกี่ยวผลลัพธ์อันงดงามในอนาคต ทุกๆความคิดที่คุณปลูกฝังล้วนเป็นสาเหตุ และทุกๆสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นล้วนเป็นผล สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่อง Motiversity Thailand ในวันนี้ หนังสือ The Touching the Power of God สิ่งนี้กำลังพูดถึงพลังแห่งความคิดของคุณนะครับ ในการ control ในการควบคุมความคิดของเรา ตรวจสอบให้แน่ใจนะครับว่าตัวคุณกำลังหว่านเมล็ดพันธุ์แบบไหนเข้าไปสู่จิตใต้สำนึกของคุณ หว่านเมล็ดพันธุ์ที่มันเป็นสิ่งที่มันสร้างสรรค์ไหม เป็นสิ่งที่มันเป็นพลังบวกไหม มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำให้มันเติบโตและมีความก้าวหน้าหรือไม่ ทุกคนครับ จิตใต้สำนึกของคุณครับ เปรียบเสมือนกับดิน ที่มันเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์ ซึ่งสามารถหล่อเลี้ยงเมล็ดพันธุ์ได้หลากหลายชนิด จิตใต้สำนึกของเราเป็นเหมือนดินที่มันอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าคุณจะหว่านเมล็ดอะไรลงไปนะครับ มันจะเติบโตตามสิ่งที่คุณปลูกหรือเพาะเมล็ดนั้น ภูมิทัศน์ทางจิตใจของเรา ผมชอบคำนี้จังเลยนะครับ ที่เขาบอกเอาไว้นะครับว่ามันคือการบ่มเพาะภูมิทัศน์ทางจิตใจของเรา เมื่อเราพูดถึงภูมิทัศน์นะครับ ผมอยากให้เราลองจินตนาการ เรากำลังอยู่บนตึก เรากำลังอยู่ข้างๆหน้าต่างของเรา และเราเปิดหน้าต่างของเรานะครับ เรามองเห็นอะไรครับ เมื่อเราเปิดหน้าต่างออกไป สิ่งนั้นเปรียบเสมือนกับภูมิทัศน์ และทีเนี้ยเขาได้เปรียบเทียบว่าเรากำลังบ่มเพาะอะไรในภูมิทัศน์ทางจิตใจของเรา ให้มันอุดมไปด้วยเมล็ดพืชที่เป็นพลังบวก ที่มันจะนำไปสู่การผลิดอกออกผลที่ดี ฉะนั้นอะไรก็ตามนะครับ ที่เรากำลังบ่มเพาะภูมิทัศน์ทางจิตใจของเรา ขอให้คุณเรียนรู้นะครับว่า คุณคือคนสวน คุณคือคนดูแลสวนแห่งจิตใจของตัวคุณเอง ด้วยความตั้งใจ ด้วยความมุ่งมั่น และด้วยสติของคุณนะครับ ต้องมีสติสัมปชัญญะนะครับ ผมได้อ่านเลยนะครับ และก็นำมาจากหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ได้พูดถึงพลังของจิตใต้สำนึกและพูดถึงเซลล์ต้นกำเนิดในตัวเรานะครับ ก็ได้พูดถึงความซับซ้อนของจิตสำนึก และจิตใต้สำนึก มีสองส่วนนะครับ ระหว่างจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึก และที่เขากำลังพูดถึงอีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือจิตเหนือสำนึกด้วยนะครับ ทุกคนครับ เขาได้เปรียบเทียบว่าลองจินตนาการดูนะครับว่า หากจิตสำนึกของคุณนะครับเป็นผู้นำทาง หากจิตสำนึกของคุณนะครับเป็นเหมือนกับกัปตันที่กำลังออกเดินทาง เปรียบเสมือนกับคนขับรถนะครับ กัปตันคนนี้ครับจะออกคำสั่งและจะสื่อสารกับลูกเรือในห้องเครื่องยนต์ ซึ่งลูกเรือเป็นไงครับกำลัง control กำลังควบคุมเครื่องจักรที่มันซับซ้อนอยู่ ซึ่งเป็นความซับซ้อนของเรือ ซึ่งเมื่อเราพูดถึงเรือนะครับ เราอาจจะคิดภาพไม่ออกนะครับ เรือนะครับมันใต้ท้องเรือนะครับ ใครเคยดูหนังพวกเรือดำน้ำนะครับ จะเข้าใจและเห็นภาพนะครับว่ามันจะมีความวุ่นวายนะครับ เมื่อมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น เมื่อมีน้ำเข้ามานะครับ หรือว่ากำลังถูกศัตรูโจมตีนะครับ ฉะนั้นมันมีบางสิ่งบางอย่างนะครับ นั่นก็คือเวลาเราคิดถึงเรือนะครับ มันจะมีหม้อต้มน้ำ มีมาตรวัด และเครื่องมือต่างๆนะครับ และคนที่ควบคุมนะครับ จะต้องเป็นกัปตันเรือเท่านั้น เป็นคนออกคำสั่ง ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่ดูแลห้องเครื่องนะครับ จะไม่ทราบทิศทางของเรือ ฉะนั้นต้องฟังคำสั่งจากใครครับ จากกัปตันครับ และพวกเขาทำอะไรครับ พวกเขาปฏิบัติตามครับ และปฏิบัติตามอะไรครับ ปฏิบัติตามคำสั่งครับ และต้องทำอะไรอีกครับ ต้องวางใจในกัปตันครับ การนำทางของกัปตันจึงขึ้นอยู่กับอะไรครับ จึงขึ้นอยู่กับการอ่านค่าของเข็มทิศครับ และข้อมูลต่างๆที่กัปตันนำมา แต่จะเกิดอะไรขึ้นครับ หากกัปตันตีข้อมูล หรือว่าตีความข้อมูลผิด หรือเสนอคำแนะนำที่มันผิดพลาด บอกไว้เลยนะครับ หากเราเป็นกัปตันนะครับ เกิดนำเสนอข้อมูลที่มันผิดพลาดหรือคลาดเคลื่อนนะครับ แน่นอนครับ อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น และสิ่งที่ร้ายแรงนั่นก็คือหายนะจะตามมาครับ บุคลากรในห้องเครื่องนะครับ ยังคงเชื่อมั่นในอำนาจของกัปตันยังไม่เปลี่ยนแปลง นี่เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้นะครับว่าพวกเขาไม่เคยสงสัยในการตัดสินใจของกัปตัน เพราะอะไรครับ เพราะเขาเป็นผู้บังคับบัญชา และพวกเขาปฏิบัติตามหน้าที่และทำหน้าที่ มันทำตามทุกอย่างครับ เรื่องนี้นะครับเปรียบเทียบได้ว่า จิตสำนึกของคุณนะครับ มีบทบาทเป็นกัปตัน และนายเรือ และสิ่งนี้ครับเป็นสัญลักษณ์ของร่างกาย สภาพแวดล้อมและกิจกรรมต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณนะครับทำหน้าที่เป็นห้องเครื่อง มันทำตามคำสั่งที่คุณกำหนดขึ้น โดยความเชื่อและความจริงที่คุณรับรู้ โดยจิตสำนึกของคุณ และนี่คือส่วนที่น่าสนใจครับทุกคน จิตสำนึกของคุณนะครับมีบทบาทเป็นกัปตัน และเป็นนายเรือ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอะไรครับ ถ้าเปรียบเทียบมันก็คือร่างกายของเราและสภาพแวดล้อมของเรา และกิจกรรมต่างๆที่มันเกิดขึ้นครับ จิตใต้สำนึกของคุณนะครับทำหน้าที่เป็นห้องเครื่องและมันทำตามคำสั่งของคุณทุกอย่างครับ โดยกำหนดขึ้นตามสิ่งที่คุณเชื่อ สิ่งที่คุณรับรู้ความเป็นจริง จิตสำนึกของคุณนะครับ มันจะป้อนข้อมูลไปและมันจะทำตาม เมื่อคุณพูดวลีที่บอกว่า โอ้ ฉันไม่สามารถลดน้ำหนักได้หรอก พูดซ้ำๆ ให้จิตใต้สำนึกของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณจะสนองตอบและมันจะปฏิบัติตามคำพูดของคุณอย่างเชื่อฟัง เหมือนกับพนักงานที่ต้องเชื่อฟังกัปตันครับ หากคุณพูดข้อจำกัดตัวเองอยู่เสมอนะครับว่าฉันทำมันไม่ได้หรอก ฉันคงไม่มีวันสำเร็จหรอก ชาตินี้ฉันคงไม่รวยหรอก ฉันคงทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จ พูดแบบนี้กับตัวเอง หรือพูดข้อจำกัดทำลายความเชื่อมั่นของตัวเองนะครับ ฉันไม่มีวันเป็นเจ้าของรถคันนั้นหรอก ฉันไม่มีวันที่จะเป็นเจ้าของบ้านหลังนั้นได้หรอก ฉันคงไม่มีวันซื้อที่ดินที่นี่ได้ จิตใต้สำนึกของคุณนะครับ มันจะแปลคำประกาศของคุณนะครับ ด้วยการสนองคำพูดเหล่านั้นให้กลายเป็นความจริง ดังนั้นจิตใต้สำนึกของคุณนะครับ เป็นพลังที่เชื่อฟัง มันปฏิบัติตามนะครับ ไม่ว่าคุณจะใส่อะไรเข้าไปในสมองของคุณนะครับ จิตใต้สำนึกของคุณนะครับ มันจะทำงานอย่างไม่ขาดตกบกพร่องเลยครับ คำพูดของคุณจึงเป็นพิมพ์เขียวสำหรับประสบการณ์ของคุณนะครับ เป็นพิมพ์เขียวสำหรับประสบการณ์ของคุณ ขณะที่คุณกำลังพูดความเชื่อเหล่านี้ครับ ที่เป็นความเชื่อที่มันจำกัดเราอย่างต่อเนื่อง จิตใต้สำนึกของคุณนะครับ มันจะทำให้แน่ใจนะครับว่าคุณจะไม่เผชิญกับสถานการณ์เหล่านั้นนะครับ ฉะนั้นมันจะหลีกเลี่ยงความสำเร็จครับ คุณรับรู้หรือยังนะครับว่านี่คือพลังแห่งความคิดครับ พลังแห่งคำพูดของเรานะครับ ที่มันเข้าไปยังจิตใต้สำนึกของเรา ทุกคนครับหากคุณพยายามที่จะแสวงหาชีวิตที่เติมเต็ม เรื่องจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่คุณต้องยึดกับความคิดของคุณในแง่พลังบวก ดังมีคำพูดสุภาษิตได้กล่าวไว้นะครับว่า จงพิจารณาว่าสิ่งใดจริง สิ่งใดเป็นจริง จงพิจารณาว่าสิ่งใดยุติธรรม สิ่งใดบริสุทธิ์ สิ่งใดงดงาม สิ่งใดเป็นเรื่องที่ดี ถ้าเป็นเรื่องที่มีคุณธรรม ถ้ามีการสรรเสริญ จงพิจารณา จงพิจารณาสิ่งเหล่านั้น นั่นหมายความว่าให้เรามุ่งเน้นไปเรื่องสิ่งที่ดีๆในชีวิตครับ และปล่อยให้เรื่องราวที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับ ผ่านพ้นไปเรื่องที่มันเลวร้ายนะครับ ให้มันผ่านไป จงเห็นคุณค่าในความงามของโลกรอบตัวคุณ จงแสดงความเมตตาต่อผู้อื่นและจงให้อภัย ต่อตัวเองและผู้อื่น จงมุ่งมั่นที่จะทำความดี จงสร้างโลกที่มันมีความแตกต่าง จงมีความสุขและจงสนุก enjoy กับชีวิต สี่ประเด็นนะครับ เป็นสี่คีย์นะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญในการตระหนักรู้ถึงความ รู้ที่แท้จริง ที่เป็นปลายทางที่เราสามารถพบเจอได้เป็นการยกระดับประสบการณ์ ความรู้ความจริงของตัวคุณ จิตใต้สำนึกของคุณนะครับ มันจะอ้างอิงประสบการณ์ของคุณ ฉะนั้นเวลาคุณมีประสบการณ์อะไรนะครับ มันจะอ้างอิงจากสิ่งเหล่านั้น เวลาที่คุณ ล้มเหลวนะครับ จิตใต้สำนึกของคุณนะครับ มันจะอ้างอิงความล้มเหลวของคุณนะครับ หากคุณกลัวสิ่งใดนะครับ จิตใต้สำนึกของคุณมันจะอ้างอิงความกลัวของคุณนะครับ และต่อไปนี้นะครับ เป็นสี่สิ่งนะครับที่คุณต้องสามารถ control หากคุณอยากจะประสบความสำเร็จนะครับ เป็นการใส่ความรู้ความจริงให้กับจิตใต้สำนึกของคุณครับ ประการแรกครับ ต้องฝึกสติ ฝึกสติครับ ฝึกอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ ปล่อยให้ตัวเองนะครับ รู้สึกและสัมผัสถึงความเป็นจริงของปัจจุบัน ในชีวิตปัจจุบันอย่างลึกซึ้ง ประการที่สองนะครับ ปล่อยวางสิ่งที่ผ่านมานะครับ เป็นการปลดปล่อย การที่เราไม่ยึดติด กับความคิดเดิมๆของเรานะครับ กับความเชื่อเดิมๆ ซึ่งเป็นความเชื่อผิดๆนะครับ และตัวตนของคุณนะครับ ต้องไม่จำกัด ตัวความเข้าใจของตัวเอง และไม่มีการบล็อกเอาสิ่งเรื่องใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของเรานะครับ ซึ่งสิ่งนี้อาจจะเป็นการขัดขวางไม่ให้เราประสบความสำเร็จ นั่นก็คือปล่อยให้เรื่องใหม่ไหลเข้ามาในชีวิตของเรา และไม่ยึดติดกับเรื่องราวที่เป็นอดีตของความล้มเหลว ครับ เขาใช้คำว่าโอบกอดความเงียบและความนิ่งสงบ เป็นการเปิดพื้นที่ สำหรับตัวเรานะครับให้มีความสงบและสันติความนิ่งในชีวิต ปล่อยให้ข้อมูลเชิงลึกและภูมิปัญญาเหล่านั้นทำงานในตัวตนของตัวเรา ประการสุดท้ายครับ ประการที่สี่ เขาได้กล่าวไว้นะครับ จากหนังสือแตะพลังของพระเจ้าได้กล่าวไว้นะครับว่าเชื่อในภูมิปัญญาภายในตัวของคุณ ตระหนักนะครับว่าคุณมีภูมิปัญญาโดยธรรมชาติ ที่นอกเหนือจากความรู้ทางปัญญา เชื่อในสัญชาตญาณของคุณและการนำทาง ภายในตัวคุณ ขณะที่คุณกำลัง เดินทางไปสู่เส้นทางความรู้ที่แท้จริง ของคุณนะครับจะเป็นผู้สร้างร่างกายของคุณ และมันจะรักษาตัวคุณ ให้เรานะครับพูดกับตัวเองกล่อมตัวเองนะครับคุยกับตัวเองพูดกับตัวเอง ให้ คิดถึงเรื่องราวที่เป็นสุขภาพที่ดีหากคุณต้องการที่จะมีสุขภาพที่ดีครับคิดถึงเรื่องราวตัวเองคิดถึงสุขภาพตัวเองให้มีความสมบูรณ์กล่อมตัวเองพูดกับตัวเองเหมือนที่คุณกำลังกล่อมเด็กนะครับ เวลาคุณกล่อมเด็กคุณจะใช้คำพูดแบบไหนครับ จิตใต้สำนึกของคุณมันก็แบบนั้นครับคุณต้องกล่อมจิตใต้สำนึกของคุณนะครับ ให้มันรับรู้ว่าคุณเป็น คนที่เป็นไงครับเจ้านายของมันของคุณนะครับเป็นตัวกำหนดความเป็นจริงของตัวคุณ จงเลือกอย่างชาญฉลาด และจงสร้างชีวิตที่มันมีคุณค่า ฟังนะครับจากหนังสือเล่มนี้ฉันมีพลังฉันมี power และฉันมีความสามารถในการทำทุกสิ่งที่ฉันตั้งใจ ฉันรักในตัวเองฉันยอมรับในตัวเอง ฉันสามารถทำอะไรก็ได้ที่ฉันตั้งใจเอาไว้ ฉันมีสุขภาพที่ดี และฉันมีร่างกายที่แข็งแรง ฉันโชคดีและฉันจะประสบความสำเร็จ แม้ในวันนี้มีความยากลำบาก แต่ tomorrow ในวันพรุ่งนี้จะเป็นโอกาสใหม่สำหรับฉัน ฉัน enjoy ฉันมีความสุขฉันสนุกกับชีวิต และฉันสามารถบรรลุเป้าหมายทั้งหมดของฉัน ฉันมีความเจริญรุ่งเรืองและความเจริญรุ่งเรือง มันอยู่ในอนาคตของฉันและฉันจะ เจอกับความรุ่งเรือง ใช้คำพูดเหล่านี้ครับ เป็นคำพูดที่พูดกับตัวเองซ้ำๆกับตนเองทุกๆวันให้มันเข้าไปลึกในจิตใต้สำนึกของคุณ จิตสำนึกของคุณนะครับมันจะหาทางออก และจิตใต้สำนึกของคุณจะเป็นทางออกสำหรับทุกความท้าทาย จิตใจของเรานะครับเป็นเครื่องมือที่มันทรงพลังที่สามารถสร้างการรับรู้ได้ จิตใจของเรานะครับเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง ในการตัดสินใจ และจิตใจของเรานะครับเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง ในการกระทำของเรา สิ่งเหล่านี้ครับสามารถ ทลายทุกข้อจำกัดได้ อย่างไรก็ตามครับสิ่งนี้เองก็สามารถเป็นโซ่ตรวนผูกมัดตัวเราไว้ได้เช่นเดียวกัน โดยการจำกัด ศักยภาพที่แท้จริงของเรา และขัดขวางไม่ให้เราประสบความสำเร็จกับความสัมพันธ์ที่แท้จริง กับผู้อื่นกับธรรมชาติและความเป็นจริงอันสูงสุดผมชอบคำพูดนี้จังครับกับความเป็นจริงอันสูงสุด ผมอยากจะแชร์อีกนิดนึงนะครับก่อนที่จะจบใน อี พี นี้ครับ ในหน้าที่ สี่สิบสาม จากหนังสือแตะพลังของพระเจ้าได้กล่าวไว้นะครับว่าการโอนถ่ายความคิดนะครับให้เป็นปรากฏการณ์ โดยใช้ทาง มันคือการ ส่งกระแสจิตนั่นเองนะครับ ในการโอนถ่ายความคิดของเรา และในปัจจุบันนี้ครับนักวิทยาศาสตร์หลายคนนะครับทำงานวิจัยเกี่ยวกับกระแสจิตในช่วงระยะเวลา สี่สิบ ปีถึง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา สิ่งนี้นะครับชี้เห็นแล้วนะครับว่ากระแสจิตนะครับ ไม่ใช่ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติลึกลับอะไรนะครับแต่มันเป็นกฎธรรมชาติซึ่งหลายคนนะครับ สามารถมีประสบการณ์ได้ สามารถเกิดขึ้น และสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ ไม่ใช่เรื่องลึกลับไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติอะไรครับใครๆก็สามารถทำได้หากฝึกฝนและเรียนรู้นะครับ นั้นผมจึงได้บอกแล้วนะครับว่าตัวเรานะครับเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับตัวเรานี้มีแบบโอ้โหเป็นพลังอะไรที่มันสุดยอดยิ่งใหญ่นะครับ ฉะนั้นเมื่อคุณรู้ตัวตนของคุณเองนะครับคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะพ่ายแพ้ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะล้มเหลวนะครับ ฉะนั้นเมื่อคุณรู้ถึงพลังที่ยิ่งใหญ่ในตัวคุณครับคุณสามารถทำอะไรก็ได้นะครับที่คุณปรารถนา มีคำคมนะครับในหนังสือเล่มนี้ครับได้บอกไว้นะครับว่าอย่าให้ความกลัวเหล่านั้นนะครับมาเกาะขังตัวคุณไว้ ลองพยายาม และมองดูไปข้างหน้า แล้วความกลัวของคุณนะครับมันจะหายไปของวอลต์ดิสนีย์ได้กล่าวไว้นะครับว่า ความกลัวมันคือสิ่งที่ทำให้คุณผิดหวัง แต่ความเชื่อมันคือสิ่งที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ และผมจะจบด้วยประโยคคำพูดจากหนังสือเล่มนี้นะครับ ได้กล่าวไว้นะครับว่าถ้าเราไม่เลือกชีวิต ชีวิตมันจะเลือกให้เรา จงกล้าที่จะทำในสิ่งที่คุณอยากทำ หากคุณกล้าพอที่จะทำในสิ่งที่คุณต้องการคุณจะประหลาดใจกับสิ่งที่คุณสามารถทำได้ จากหนังสือแตะพลังของพระเจ้า The Touching the Power of God